Data Governance EP สาม นิยามและกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับข้อมูล Definition and Rules จัดทำโดยสถาบันนวัตกรรมและธรรมาภิบาลข้อมูล ภายใต้สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน Data Governance Framework หรือ กรอบการกำกับดูแลข้อมูล โดยหลักแล้วประกอบไปด้วย หนึ่ง นิยามและกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับข้อมูล Definition and Rules สอง โครงการการกำกับดูแลข้อมูล Data Governance Structure สาม กระบวนการกำกับดูแลข้อมูล Data Governance Process เมื่อรวมเข้าด้วยกันก็จะทำให้เกิดประสิทธิภาพในการดำเนินงาน Data Governance และบรรลุเป้าหมายได้ ซึ่งอย่างที่เราทราบไปแล้วจาก Data Governance EP สอง ว่าทีมที่กำกับดูแลโครงสร้างข้อมูลเป็นใคร วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า พวกเขาเหล่านั้นจะต้องทำอะไรกันบ้าง โดยทีมที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างกับการกำกับดูแลข้อมูล จะถูกแต่งตั้งโดยผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงาน เพื่อทำหน้าที่ในการนิยามและกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับข้อมูล Definition and Rules โดยจะมีรายละเอียดคือ หนึ่ง สภาพแวดล้อมของการกำกับดูแลข้อมูล Data Governance Environment คือกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ แนวนโยบาย และแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับการกำกับดูแลข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเผยข้อมูล การแลกเปลี่ยน การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล และการรักษาความลับ สอง การนิยามข้อมูล Data Definition ต้องมีความถูกต้องและชัดเจน เพื่อสร้างความเข้าใจที่ตรงกันระหว่างผู้ใช้ข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นการทำ Data Category ทำให้มองเห็นถึงภาพรวมของข้อมูล ทำ Metadata เพื่อสร้างความเข้าใจต่อข้อมูล และการทำ Data Catalog เพื่ออำนวยความสะดวกในการค้นหาชุดข้อมูล เป็นต้น สาม กฎเกณฑ์ข้อมูล Data Rules คือตัวนโยบายข้อมูลและมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับข้อมูล โดยนโยบายข้อมูลอธิบายถึงข้อควรปฏิบัติ และข้อห้ามปฏิบัติในการใช้ข้อมูลต่างๆ ในขณะที่มาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับข้อมูล อธิบายถึงวิธีการหรือขั้นตอนการปฏิบัติ เพื่อสร้างความเข้าใจที่ตรงกัน และลดความหลากหลายของวิธีการปฏิบัติ เช่น มาตรฐาน Metadata